สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และวันนี้เรามาพบกับเกม Roblox และผมจะมาเล่นใน map Prior Extinction นะครับ นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟที่เป็นเกมไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับ คือผมเคยเล่นไปแล้วก็คือ map Dinosaur Simulator นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะมาเล่น map นี้นะ เพราะว่าผมเห็นเขาเล่นกันพวกในช่องนั้นช่องนี้นะครับ ใน YouTube นะ ผมเห็นเขาเล่นว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันเหมือนภาพเสมือนจริงมากนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นผมจะเข้ามาเลือกสายพันธุ์นะ นี่ก็จะเป็นเราเข้ามาหน้าแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีการเลือกไดโนเสาร์นะครับ เรากดเข้ามานะ และตรงนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่เราสามารถเล่นได้นะ ไม่ได้ล็อกนะครับ ก็จะเป็น เดโนนีซัสนะครับ มันเป็นไดโนนิคัสหรือเปล่า แต่ว่าพวกนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่ล็อกนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไทแรนโนซอรัสนะครับ หรือเจ้าทีเร็กซ์นั่นเองนะ แต่ตรงนี้ผมเล่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Adult Tyrannosaurus Rex น่าจะเป็นตัวโตเต็มวัยหรือเปล่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นจูวี่นะครับ โอเค ถ้างั้นผมจะลองหาเลือกดูนะครับ ว่าตัวไหนมันเป็น <laughs> มันมีตัวไดโนเสาร์ตัวไหนบ้างนะ พูดผิด นี่ก็จะเป็นคาโนทอรัสนะ แต่ทำไมรูปมันไม่ขึ้นนะครับ ภาพไม่ขึ้นนะ กลับมาไทแรนโนซอรัสภาพก็ขึ้นปกตินะ โอเค ถ้างั้นเราจะมาเล่นเจ้า เดโนนีซัสนะครับ มันเหมือนกับไดโนนิคัสหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ โอเค นี่ก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับ ตัวนี้ผู้ตายผู้ใหญ่ ยังไงวะ เป็นตัวที่ตัวเต็มวัยหรือเปล่า มันสามารถเลือกวัยได้ด้วยนะครับ จริงด้วย เป็นไดโนนิคัสนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่นวัยผู้ใหญ่นะ คือมันเป็นไดโนนิคัสนะครับ แต่ว่าการแปลไทยเนี่ยจะแปลออกมาเป็น ดีโนนีซัสนะครับ โอเค ผมจะขอเรียกเป็นไดโนนิคัสเลยนะ มันก็จะมีเลือกเพศได้ด้วยนะครับ โอเค ถ้างั้นผมจะเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นภาพที่สวยมากเลยนะ หน้าตาของมันนะ เดี๋ยวเรามาดูท่าทางนะครับ นี่ก็จะเป็นการกระโดดนะ โอเค ต่อไป เอา เดี๋ยว คิดจะมืดก็มืดเข้าดื้อๆเลยนะ เหมือนเขาจะสอนนะครับว่ากด ปุ่มไหนนะ โอเค นี่ก็จะเป็นการกัดนะ ก็จะเป็นรูปที่เลขหนึ่งนะครับ เป็นรูปขวานเลขหนึ่งนะ และท่าสองก็เหมือนกัน โอเค นี่ก็จะเป็นการวิ่งนะครับ เป็น2ขีดเหมือนกับคำอักษรที่เอาไว้ใช้รีนะ โอเค เดี๋ยวมาดูท่าทาง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาดูหุ่น น่าจะเป็นหุ่นนะ หุ่นของอาร์เจนติโนซอรัสหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราจะไม่ไปตรงนั้น เดี๋ยวเราจะหาอาหารนะ เพราะว่าเกม Roblox เนี่ยอาหารลดเร็วมาก เฮ้ย อ่ะ มีซากด้วยตรงนี้ เป็นศพของไดโนนิคัสเหมือนกับเราหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีให้กดคำว่ากินด้วยนะครับ ถ้ากินก็จะประมาณนี้นะ เป็นเกม Roblox ที่ภาพสวยมากนะ ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับว่ามีเกม Roblox ที่ภาพสวยเหมือนจริงแบบนี้ด้วย มันก็จะมีหลอดอาหารแล้วก็หลอดน้ำด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหลอดเลือดด้วยนะ แล้วก็มี stamina ด้วย ส่วนปุ่มที่มันให้ที่เขาสอนนะครับว่าให้กดอะไรบ้างก็จะเป็นของพวก PC นะ ผมคิดว่านะ เพราะว่ากดปุ่มนู้นปุ่มนี้ เฮ้ย ทำไมมันมืดวะ นะ ข้างหน้าเรามีแสงสว่างนะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้มืดมากนะครับ ผมเพิ่งจะเข้ามาเล่นครั้งแรกนะ ในเซิร์ฟนี้ ใน map นี้ เอาพอวิ่งมาก็มืด <laughs> ยังไงวะ ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะ มาดูว่าจะมีน้ำให้เราดื่มหรือเปล่านะครับ เฮ้ย เป็น เฮ้ย ตก <laughs> ผมกะว่าจะส่องดู แต่ดันวิ่งเลย เฮ้ย เราต้องรีบขึ้นน้ำนะ กดขึ้นนะครับ กดตรงกระโดดนะ เอาไม่ยอมขึ้นให้เราอีก ตอนนี้เราก็หิวน้ำมากด้วย โอ้ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ ทำไมมันเป็นโพรงน้ำแบบนี้เนี่ย เป็นถ้ำใต้น้ำหรือเปล่า โอ้ย ขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอหาทางขึ้นก่อน จะตายหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ ไอ้รูปฟองน้ำเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะ น่าจะเป็นออกซิเจนของเรานะครับ ผมคิดว่านะ แต่ก็ไม่รู้ โอ้ย ขึ้นมาได้แล้ว แต่ก็ยังขึ้นไม่ได้อีกไง โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ หาทางขึ้นจากน้ำไม่ได้นะครับ จนผมตายนะ นี่ก็ได้มาเกิดที่ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาล่าผู้เล่นอื่นดูนะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมเป็นผู้โตเต็มวัยนะ ตัวที่โตเต็มวัยด้วย เอาเดี๋ยวจะวิ่งเลยเหมือนเมื่อกี้ โอเค เป็นไดโนเสาร์ที่วิ่งเร็วมากนะครับ แต่ว่าค่าอาหารเนี่ยก็ อาหารกับน้ำเนี่ยก็เหมือนจะลดลงเร็วเหมือนกับ simulator เลยนะ ดูดิ ช่องหลอดอาหารลดลงเร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมจะหาทางลงไปจากที่นี่ก่อนนะ เพื่อไปหาอาหารนะ ภาพก็จะสวยสมจริงมากตอนนี้ นะเดี๋ยวผมหาทางลงก่อน ทางนี้ลงได้นะ คิดว่า โอเค มีบ่อน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินน้ำต่อนะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> วิ่งเลย นะขอดื่มน้ำหน่อยอะ ไม่มีน้ำดื่ม เฮ้ย ทำไมไม่ให้กินวะ เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นให้กินอยู่นะ เดี๋ยว ต้องลงน้ำด้วยเหรอ เดี๋ยวได้ ทำไม นี่ไง นี่ไง ทำไมมันดื่มน้ำยากจังอะสำหรับไดโนนิคัสนะ ให้ดื่มละ กดดื่มไปนะครับ เอ๊ะ ทำไมน้ำมันไม่ขึ้นวะ มันบั๊กหรือยังไงอะ ดูดิ ตรงหลอดน้ำนะครับ มันไม่ขึ้นเลยนะ ตัวเลขก็จะอยู่ที่ 49 เหมือนเดิมเลย ไม่ยอมขึ้นเลย บั๊กอะไรหรือเปล่าอะนะ จะกินเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นเลยนะ ไม่เพิ่มเลย มันยังไงกันวะ โอเค ถ้างั้นเราจะไปหาลองไปหากินบ่อใหม่ดูนะ บ่อนี้น่าจะกินไม่ได้นะครับ ผมก็งงจริงๆอะ ทำไมมันดื่มน้ำไม่ได้ เดี๋ยว ไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะหิวน้ำตายก่อน ตอนนี้อาหารของเราก็หิวด้วยนะ หลอดอาหารก็ลดมากด้วย โอ้ย วิ่งชนหิน มันวิ่งเร็วเกินนะ เราก็เลยวิ่งชนนะครับ มันไม่ได้แหลกนะ วิ่งเร็วมากเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าเราจะหิวน้ำตายก่อนหรือเปล่านะ กินน้ำก็หลอดน้ำไม่ขึ้นนะครับ เจอบ่อน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวลองมากินดู ว่ามันจะดื่มได้ไหม เฮ้ย ดื่มน้ำยากมาก เอ๊ะ มันลงน้ำเหรอ มันค่อยจะให้ดื่ม ถ้างั้นจะดื่มตรงนี้เลย ไม่ขึ้นอีกละ มันบั๊กหรือยังไงนะครับทุกคน ถ้าใครเล่นเกมในเซิร์ฟนี้นะ เกม Roblox นะครับ ก็ช่วยบอกทีนะ ว่ามันบั๊กหรือยังไงอะ ผมเองก็ได้ยินว่ามันมีอัปเดตมาใหม่ด้วยนะ ตรงนี้มีตัวตายด้วยนะ มีซากนะครับ เป็นตัวอะไรอะ แต่ช่างเถอะ กินเลยดีกว่า เฮ้ย มีตัวมากัดเรา อุ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย วิ่งดิ มันกัดเข้า 26 เลยนะ เลือดของเราเหลือนิดเดียวเอง แต่ช่างอะ เราลองมาสู้กับมันดู ว่าเราจะสู้ไหวไหม มา อุ้ย เรากัดมันเข้าทีละ1เอง อะไรวะ อุ้ย อุ้ย ตาย โอเคครับ เมื่อกี้ก็เป็นการต่อสู้เล็กน้อยนะ คือเรากัดเขาเข้าทีละ1นะ เขาเข้ากัดเข้าเราทีละ20เลย นะ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารเหมือนเดิมนะ โอเค จะลงไปลองกินน้ำดูไหม เดี๋ยวลง เอ๊ะ มันเป็นฝั่งที่ชันมากเลย เราไม่สามารถลงกินน้ำได้นะครับ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ อุ๊ย อุ๊ย มีแหลกด้วย อะไรวะเนี่ย เครื่องร้อนหรือเปล่า ไม่นะ หาทางขึ้นดีกว่า เออ ขึ้นได้ละ ผมจะต้องหาวิธีดื่มน้ำให้ได้นะครับ ไม่งั้นเราจะหิวน้ำจนตายได้นะ ส่วนเรากินอาหารเนี่ยมันขึ้นอยู่นะ เมื่อกี้ ตรงนี้ให้ดื่ม เดี๋ยว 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 เอ๊ะ ต้องลงไปในน้ำนะ ค่อยจะให้เราดื่มนะครับ ตรงนี้ ไม่ขึ้นอีกละ อะไรวะเนี่ย ทำไมเราดื่มน้ำ น้ำมันไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะ หรือมันจะเป็นแบบเกม Path of Titan หรือเปล่านะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะ ถ้าน้ำเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กินนะ มันก็จะต้องดื่มไม่ได้นะ จะกินไม่ได้นะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็จะไปหาบ่อน้ำบ่อใหม่ดู ว่ายน้ำก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะ ผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเขาจะพัฒนาเกมนี้ไปถึงขนาดภาพสมจริงกว่านี้หรือเปล่านะ แต่เท่านี้ก็สมจริงมากเลยนะ สำหรับเกมเป็น Roblox นะ เฮ้ย มีตัวตายด้วยนะครับ โอเค เราได้อาหารกินละ เหมือนจะเป็นตัวเหมือนเมื่อกี้เลยนะ โปโตเซราทอป อ๋อ เป็นสายพันธุ์เซราทอปนะครับ อาหารเราขึ้นเลย ตอนนี้ จะเต็มละ กินได้เยอะมาก ขนาดตัวเล็กเหมือนเรา อาหารเราเต็มแล้ว ก็น่าเสียดายนะ อยากจะอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ อยากจะฟาร์มอยู่ที่นี่ แต่ว่าเราไม่สามารถกินน้ำได้อะ นี่ก็คือปัญหานะ ปัญหาใหญ่เลย นี่ขนาดลงมาจะดื่มน้ำบนฝั่งเนี่ยยังยากเลย ตัวเรามันตัวเล็กเกินไปหรือเปล่า ไดโนนิคัสเนี่ยก็จะตัวเท่าหมาแมวเลยนะ พอๆกับเวโรซีแรปเตอร์นะครับ เดี๋ยว ลองอีก ลองดูอีกนะ เฮ้ย ตกลงมาอีกแล้ว นี่ก็จะเป็นพื้นดินนะครับ แต่ว่าก็จะให้เราว่ายน้ำเหมือนเดิมนะ ช่างเถอะ เราอพยพดีกว่า ก็เสียดายอยู่นะ ซากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะกินให้อิ่ม ค่อยจะเดินทาง กินเข้าไป ตอนนี้น้ำของเราเหลือแค่ 30 ละ 35 แล้วนะครับ ตอนนี้ อาหารเต็มละ ไปกันต่อนะ คือตอนนี้ผมยังเล่นตัวอื่นไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเล่นเป็นไดโนนิคัสก่อนนะ เขาน่าจะให้ เป็น DNA หรือเปล่าในการปลดล็อกไดโนเสาร์ทุกตัวนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูเยอะนะครับ ยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยนะ เดี๋ยววิ่งหาน้ำกิน ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำด้วยนะ ลึกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลงไปดูวะ เราก็จะได้ว่ายอยู่นะ แต่ว่าเหมือนจะให้กินอยู่ เดี๋ยวเรา ลองกินดูนะ โอเค เหมือนน้ำเราจะขึ้นแล้วนะครับ ดื่มได้สักทีอะ ตามหาน้ำมาตั้งนาน นึกว่าจะตายซะละ ผมจะกินน้ำให้เต็มเลยนะ ก็ถือว่าเล่นง่ายกว่า Simulator นะครับ ในมุมมองความคิดส่วนตัวของผมนะ Simulator เนี่ย ผมบังคับไดโนเสาร์ได้ยากมาก แต่ใน map นี้เนี่ยบังคับได้ง่ายมาก เรากินน้ำใกล้จะเต็มแล้ว โอเค เราดื่มน้ำจนเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ กว่าจะได้กินนะ เดี๋ยวเราจะ วิ่งหา player ทุกคนต่อนะ ตอนที่ผมเข้ามาเล่นที่แรกๆนะครับ ผมเจอน่าจะเป็นอัลโลซอรัสนะ ตัวแบบเบลเลอร์เลย อยู่ประมาณ 3 ตัว เขาไม่ทำร้ายเราด้วย เขาล่าตัวอื่นให้เรากินด้วยนะครับ พอผมมาทำคลิป ผมกลับตายอะ พอตายแล้วมาเกิดใหม่อะ ก็จะพลัดหลงกับพวกเขาเลย นะ เดี๋ยววิ่งต่อไปนะ ชม map นะครับ ตอนนี้ ไม่มีอะไรมาก วิ่งชม map นะ ถือว่า map สวยมาก ก็จะมีพวก ต้นใบไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วย วิ่งไปมาเนี่ยก็จะเหมือนมีมืดแล้วก็มีสว่างด้วยนะ เอ๊ะ ตรงนั้นเหมือนมีสีขาวๆอ่ะ อุ้ย วิ่งเลยอีกแล้ว เหมือนจะมี player อีกคนนะครับ น่าจะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะ แต่ตอนนี้เรากับผมคิดว่าผมจะ ส่องดูชัดๆนะกับวิ่งเลย มาร่วงลงน้ำเลย เอ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลงมาแล้วเราจะวิ่งไปดูนะครับ ว่าเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรนะ นะ โอเค ดูว่ากินน้ำได้หรือเปล่าเนี่ย น้ำเราลดเยอะละ ช่างเหอะ เดี๋ยวค่อยกินนะ มาดูว่าได้เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรอะ เอ๊ะ เหมือนเขาตายแล้วหรือเปล่า เออ น่าจะตายนะครับ เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลย มีปากแหลม น่าจะเป็นซูโคไมมัสหรือบาริโอนิกหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าตัวใหญ่มาก ผมเดาว่าเป็นซูโคไมมัสนะครับ โอเค ก็เป็นอาหารมื้อใหญ่ให้กับเราเลยนะวันนี้ ผมคิดว่าน่าจะ ถ้าหากเราเป็นตัวเด็กน่าจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถฟาร์มจนโตได้เลยนะ ถ้าไม่คิดว่าจะไม่ไปฟาร์มฟอสซิลนะ ผมไม่รู้ว่ามันมีระบบฟาร์มฟอสซิลด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นเป็นครั้งแรกนะ แต่ใน Dinosaur Simulator มันมีให้ฟาร์มฟอสซิลด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะ ผมแค่จะมารีวิว เกม Roblox Map Prior Extinction นะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ